เฮ้ยเฮ้ย
มันมันตีอย่างเดียวเลยเฮ้ยกูกลายเป็นตัวตำรวจป่ะ
โอ้โอ้แขนแขนหนึ่งแขนสองหัวกู โอ้ ตัวกูเหลือแต่ตอ บูม เสียงเพลงที่คุ้นเคย
เหม็นปากไอ้เหี้ย มึงเมื่อกี้กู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  แม่งลมตีกลับมา มิดไหม
แปรงฟันยัง มันออกมาจากในลำไส้เลย นะก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กวนซ่าพาสยองนะครับกับ Friday สิบสาม
ครับ แมน
อีกรอบหนึ่งนะฮะกับเกมเจสันนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้องบูมคนเดิมนะครับน้องคู่รักคู่กายคู่ใจคู่เรือนมิตรเพื่อนคู่ครัวนะครับทิฟฟี่แผงสีเขียวชนิดน้ำสำหรับเด็กชนิดเม็ดสำหรับไก่อ่า
อือฮึ ครับ อ่า
อ่าไม่มีใครขำมากูเลยสัก
ไม่เห็นจะฮาเลยสักนิด
ไม่เห็นจะฮาเลย
ไหนว่าไหนไหนความฮา แหวกดูความฮาก็ยังหาไม่เจอ
ป่าชิชูแพง อ้าว
โอ้ วิแม่งใครแม่งมาตาแดงมาเลยว่ะ
เฮ้ยทีเอชที เอช
ว้าว
นี่ไทยไทย กุ๊บกิ๊บเกมมิ่งให้มึงว่าเป็นคนไทยไหมวะบูมลองกดส่องโปรไฟล์สิ
เนี่ย กู ได้ดูทีซี
กุ๊บกิ๊บเกมมิ่ง
กุ๊บกิ๊บเกมมิ่ง
สัตว์ตอนแรกกูคิดว่าผู้ผู้หญิง
ไอ้เหี้ย กุ๊บ
กดเข้าไปที่เฮียอะไรเนี่ย
กุ๊บกิ๊บเกมมิ่งมึงดูกดที่ชื่อมันไอ้หวังตายแน่มาชื่อไทยเลยสัตว์
อะไร เอ้ยไปแล้ว
เฮ้ยเราเจอคนไทยใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ไงไอ้พิงป๊อกกี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงด้วย
โอ
เฮ้ยซอ้งซองซอง
โอ
นี่กำลังทำหน้าแมวอยู่นะเนี่ย
้ โอ้
โอ้ มาดูแมวพี่ที่ห้องไหมจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะเมื่อกี้ได้ยินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้วย
เห็นไหมสวัสดีค่ะ ชื่นใจเลยเนี่ย เอามาอีกแล้ว
ไอ้โอ้
พ่อออกมาแล้วครับทำไมหัวมันปูดเนี่ย หัวหัวมันเป็นเนี่ยเลย ไอ้หวย เฮ้ย
Did anyone else get away?
บุมอยู่ไหนครับ
เออผมอยู่ตรงกลางเลยตรงกลางถนนเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อยู่ตรงกลางใจเลยไหม
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวเจอกันบ้านเหลืองเปล่า
ปัดเหลือง โอเคงั้นผมขอ
บ้านเหลือง บ้านในความเหลือง
ขอลูด ทะลวง
ทะลวง ผมขอเรียน้ำผึ้งหน่อยจะได้ไหมครับ เฮ้ยตอนนี้ไว้พี่ว่านะ เราต้องผนึกกำลังกัน
อ่ะ ได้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 
กับสาวไทยคนเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นเลยสัตว์ยังไม่ทำไมเสียงมันเริ่มเข้ามาใกล้กู เอ้าหายไปแล้ว เฮ้ย
มันอะไรอยู่แถวพี่ก็ได้นะระวังนะเว้ยี
ไม่ม เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
เหี้ย แม่งมาหากูนี่แหละไอ้เหี้ยใช่ปะเนี่ย ชีชีชีฮ่าฮ่าฮ่า
ฮึในห้องน้ำมักมีของดี สเปรย์นี้กันยุง จอยอสิบห้า บูมอยู่ไหนครับ
อ่าผมกำลังอยู่บ้านในตรงพี่เห็นคำว่าเอ่อพลาเมอร์แพทอะไรสักอย่างป่ะ
พรามเมอร์อ๋อมันมีคนวิ่งเข้าไปหาใช่ไหม
เออผมอยู่บ้านผมอยู่บ้านเออเออนั่นแหละบ้านหลังนั้นแหละ
เฮ้ยบ้านพี่มีทั้งน้ำมันทั้งทั้งแบตเลยอะ
อ๋อ
อย่าบอกแล้วมีกุญแจอีก โอ้ my god เอาไงดีวะ
เอาไงล่ะ
เดี๋ยวดูดิวิ่งมาหาพี่ไหม
อยากอยากอยากจะรอดไหม
เฮ้ยมีคนวิ่งมาหาพี่อยู่ เฮ้ยเฮ้ยกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเกมมิ่ง
พี่พี่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
พี่อยู่ตรงล่างซ้าย
สวัสดีครับ
ทางซ้ายโอเค
ตรงนี้มีน้ำมันและก็แบตเตอรี่ น้ำมันอยู่ไหนนะเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไง
น้ำมัน
อ๋อ บูมอยากบูมอยากเล่นเป็นของพี่ไหมล่ะพี่ทาน้ำมันมา
อืม น้ำมัน
<laughs> น้ำมัน
นำเลยครับผมไม่มีแผนที่
อ๋อน้ำมัน
ตามผมมาเลย
มันได้ยินมันวาบ
เฮ้ย
ไงมาละมาละมาละ
เฮ้ยเฮ้ยมึงไอ้ดำ
เฮ้ยเฮ้ยมามา
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงดำเหมือนกันวะ
เอ้ยเอ้ยซับนี่ ซับนี่ซับนี่
ฝาแฝดฝาแฝด
ซับนี่ซับ
ฝาแฝด
นี่
Sup my nigga Sup
Yeah yeah
เฮ้ยมัน
yo dude Sup นะโม
ซับนี่
มันรู้เรื่องเว้ย
You good you good nigga
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำมันกันดิ
เนี่ยเอาเลยผมโปรเทคให้ผมมีปืนผมมีปืนผมมีปืน
ได้ได้ได้ หมุนใหม่
เฮ้ยผมมีปืน
โอ้มีกับดักอ่ะ
ผมมีปืน ผมมีปืนผมมีปืนผมมีปืน
มันน่ากลัวมาก
มีปืน
กูเติมน้ำมันผิดเลยเนี่ย
ผมมีกุญแจ
ผมมีกุญแจเฮ้ยวิ
ไปตายแล้วติดแถบ
ไอชิบหายไอ้บูมชิบหายแล้วมันมาบูม
โอ้เข้ามาแล้ว
โอลีฟาก
นี่อะไรกุญแจ โอ้ยอ่ะ
cover ผม
นี่
เออ
ด้วย cover ด้วย
นะนี่นะ
สตันอยู่มันสตันอยู่
เออเออที่หายแล้วกูเจ็บ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วช่วยมันหน่อย
ช่วยด้วย
เออเออ
ช่วยมัน
ไม
กูเจ็บ่
เฮียแม่งตายไปแล้ว
ไม่สามารถช่วยใครได้
ตีตีทำไมทำไม
ไม่สามารถช่วย
โอ้
ตีไม่ร่วงอ่ะ
ใครได้ ทำไมตีไม่รู้
บูมมึงวิ่งไม่ได้ใช่ป่ะ อยู่นิ่งๆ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 ขึ้นมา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 ขึ้น
ใช่ โอเคกูอยู่นิ่งๆอยู่ โอเคโอเคโอเค อ๋อมาเลยมาเลยมาเลย
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
เออนิ่งอยู่นิ่งอยู่
ใช้ดิ
ฉีดฉีด
ใช้ดิ
ฉีด
เออ
เออ
เฮ้ยมาห้องนี้ห้องนี้สัตว์
โอเคโอเคโอเค
ห้องห้องนี้มักมีของดีนี่นี่นี่จะ
ไหนห้องไหนห้องไหน เอาห้องที่มันเปิดสามารถออกหน้าต่างได้อะ
เออไอห้องนี้มันได้ป่าวะ เฮ้ย
นี่นี่นี่เปิดหน้าต่างได้ตรงนี้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเปล่าวะ
โอ้หน้าต่างแบบ เราสามารถจุกระหว่างห้องนี้กับห้องนู้นได้นะ
มันถล่มเข้ามา <laughs> กูว่ามันจะถล่มเข้ามามากกว่า
เออ
เอางี้เอางี้เอางี้ เราเรากลับไปซ่อม
เออ
เฮ้ยตรงนี้โดดได้ตรงนี้โดดได้นี่
เออเออเออ
อุ้ยชั้นสอง
โอเคโอเค
ชั้นสอง gaming เฮ้ยตรงนี้มีฟิวเว้ย เอาเว้ย
เฮ้ยเอาซ่อมซ่อมฟิวตรงข้างนอกได้มีฟิวพอดี
ซ่อมฟิวซ่อมฟิว ไอ้บูมมึงรอโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ห้องที่เราเข้าไปเมื่อกี้ไอ้ห้องเล็กๆอ่ะ ห้อง อีแอบอ่ะ
ห้องนี้ใช่ไหม
อ่าห้อง อีแอบอ่ะ บูมเหยียบแท็บไปแล้วเนาะ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เฮ้ยมันยังมันยังนี่อยู่อ่ะมันยังมีอีกอ่ะ
แม่งวางไว้เต็มเลย
พร้อมอ่ะ
รถพร้อมกูซ่อมก่อนกูซ่อมก่อน
Oh my god.
ใคร
โอ้ my god
ใครมันโอ้ my god วะ
ซ่อมฟิวยัง
อุ้ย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 
ฮัลโหลฮัลโหล
กูซ่อมผิด
รถพร้อม
ฮัลโหลฮัลโหลรถพร้อมเลยเหรอ
เปล่า
มีกุญแจนี่ใช่ไหม
ใช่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 
ผมโยนกุญแจทิ้งไว้อะครับ ไม่รู้ใครเก็บไป
ใช่ มีฟิวด้วยเนี่ยมีฟิวด้วยนะอยากซ่อมมากแต่มันวางกับดักไว้อะ
โทรโทร
มามาเดี๋ยวผมซ่อมเอง
เอาชิบ
ผมน่าจะซ่อมไวกว่าเอาปืนเอาปืนผมไปดีกว่า
ชิบหายแล้วมันมา
โอ้มันมาแล้วผมยิงเลยนะ
โอเคยิงเลย
โอ้ my god
โอ้มันว้ามันว้าช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยปืนปืน
ช่วยด้วยมันจับอีกแล้ว โอ้
ปืนปืน
ไม่ทำไมมันทำไมมันตีไม่ร่วงอ่ะ
มันกด E ค้าง
บูมอยู่ไหนบูมอยู่ไหน
อยู่อยู่ด้านหลังพี่เอาไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่จะฆ่ามัน
ช
เอาเอาปืนยิงเพื่อนตาย
เอายิงเอายิงเพื่อนตาย
เฮ้ย บูมมา ไอสัตว์กูสตาร์ทรถแล้วมึงไปไหนวะ
ระวังระวังระวัง
Okay.
บืนกูบืนไปแล้ว
ผมผมตีมันผมตีมันไอ้เหี้ยรับกูก่อน
ไหนวะ
ตีมันอยู่กูตีมัน stun อยู่ ขึ้นดิ
ขึ้นดิ
ไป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 
ไปไงอะ
ไปเลย
ชิบหายอีนี่อีนี่เอาอีนี่มา กูชนผู้หญิงตาย กูชนผู้หญิงตาย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออตรงไปตรงไปเออขับขับใจ
โอเค โอเคขอโทษกูขอโทษ กูไม่ได้มึงวิ่งมาขวางทางกู
ไม่ชน
เสียงน่ารักน่ารักนี่จะกลายเป็นคำด่าใส่กูหมดแล้วเฮ้ยเรารอดปุ้มเราทำได้
เราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอด
เฮ้ยไอ้ชิบหาย ชิบหายแล้ว ตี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 บูมบูมบูม
ไม่มีอะไรช่วยไม่มีอะไรช่วย
บูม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 
ไม่มีอะไรช่วยแล้ว
บูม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 โอ้ยสัตว์มึงไปแล้วหัวกูขาดหัวกูขาดหัวกูขาด no
เรียบร้อย
Fuck you Fuck you bitch no
วิ่งทำไมมันลอยกัน ลอยไปไหน
ไม่เหมือนเจสันมันโปโปป่ะ
ใช่ใช่
มันติดปุ๊บมันหายติดแท็บก็หายเลยตี stun ก็หายเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นเธอนี่เป็นผู้หญิงเมื่อกี้เบรกไม่ทันแล้วเธอเบรกไม่ทันเบรกไม่ทันแล้วเธอนี่เป็นผู้หญิง
เราอย่างนั้นน่ะ
รถแรงแรงเธอขวางเธอขวางทางแล้วเบรกไม่ทันแล้ว ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
อุ้ย
ไปแล้ว
โอ้
Goodbye my friend
โอ้ โอ้
โอ้ท่ายากยาก
ท่านี้
Stupid
จริงท่านี้แบบเป็นท่าที่เสียเวลาสุด
โอ้
Stupid idiot
เอาไม่ด่าด้วย
ท่าแหกท่าแหกตากรรมการ
Stupid
ๆลุมหวดเลยไหมโชว์ให้เห็นว่า
เฮ้ยตาหน้า
ไทยแลนด์
ตาหน้าเดี๋ยวตาหน้าลุมมันเลยเปล่า
เออให้มันรู้บ้างรู้บ้าง
ได้ได้
กูได้หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ลบสองพันคะแนน ลบสองพันคะแนน
ยิงไม่พอยิงไม่พอชนจะไปชนก็อีก
บูม
ฮะ
ตานี้หลอดแน่พี่อันล็อกตัวใหม่แล้ว
น้องตูด
น้องตูด แซบแซบแซบหลาย เมื่อยังไงก็ต้องรอด เราต้องรอด เชื่อในฉัน รอดแน่นอนบูม กูเอาอีตูดมาแล้ว ไอ้เหี้ยนี่
ต้องตาย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นตัวรับเคราะห์สำหรับเรา ไอ้เหี้ยตายไปจ้ะ ไปเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่มีคนออกด้วย ออกแต่หัววันเลยคุณดูตูดก่อน โอ้ยอีตูดนี่แบบมันวิ่งไวมากเลยอะแล้วก็วิ่งได้ยาวด้วย
เออ
เฮ้ยเยี่ยมว่ะ
ตามีหน้ามันเยอะ
ใช่ เข้าเข้าทีนิด ลุกเลย แอม
รูดของแบบอุ้ยมีดไปมีดพับเจ๋งมาก
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ย
ว่าไง เฮียอะไรเนี่ยกระทะ
ตัดแม่งไอ้เชี่ยเจเจสันตัวม่วงอีกแล้ว
ตัวม่วง เจสันอาเบะ จุด อ่าได้แล้วได้แล้ว แผนที่ อ่าตอนนี้พี่อยู่ตึ๊ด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 อยู่ตรงไหนวะ อยู่ซ้ายสุดบูมอยู่ไหน
เอ่อ
เฮ้ยนี่ปืน
ผมอยู่ผมอยู่ตรงกลาง
กลาง อ๋อโอเคไอ้แคมป์อะไรสักอย่างใช่ปะ
เออแคมป์ฮิวบุ๊กพี่อยู่คนเดียวตอนเนี้ย
เออ พี่จะไปหาบูมเร็วๆนี้ coming soon บูมวิ่งวิ่งมาหาพี่ทางทางซ้ายมา
โอเคโอเค
เออ เดี๋ยวเราจะลงไปหาโทรศัพท์กัน
ผมมีมีดพับอยู่น่าจะเอาตัวรอดได้
อือฮึ
ถ้ามันไม่เล่นตีอย่างเดียวนะ
ไม่เล่นตี พี่มีตะแปะอยู่เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
ผมเอง
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอเคเดี๋ยวเราหาบ้านแถวนี้กัน
โอเค
เฮ้ยแม่งคนแม่งตายแล้ว What the fuck ทำไมมันตายกันเยอะอย่างงี้วะ
ไอ้นี่มันเล่นปวดประสาทไอ้เหี้ย
โวยแล้ว ถ้างั้นต้องไปข้างล่าง พี่คิดว่าอย่างนั้น
เอาไง
ทางนี้ทางนี้
<laughs>
อันนี้ห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำมักมีสเปรย์ฉีดปวก น่าจะโดนโดไปแล้วเปล่า
ห้องน้ำ
นั่นไง ไหนๆก็ไหนๆเรามาทำอะไรกันในห้องน้ำกัน
มีปะ เย้
ปิดประตูแล้วทำกันเลย ก่อนตายสัตว์ สักครั้งในชีวิต
เอาเฮียล็อกประตู
จะล็อกทำไมวะ
ไอ้เผื่อมันไม่เข้ามาในทีเดียว
โอ้ อุ้ย เพลงนี้ก็บิ้วจังเลย ต้อง
เพลงมาแล้วว่ะได้ยินปะ
เออวะ เออวะ เฮ้ย หายไปแล้วหายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหลังหลังหลัง
หลังเราหลังเราหลังเรา
โอ้เชด
ผมมีมีดพับอยู่ถ้ามันจับผมอะ
โอเควิ่งวิ่งอย่างเดียวกันไหมไปหาเพื่อนกันไหม
ได้ได้ได้
โอ้ย ย่องก่อนย่องย่องเบาใส่ย่องเบา
มันอยู่บนเขาเลยเฮีย
มันลงมาแล้วอ่ะมันมันใช้ทริคมันใช้ทริคเออ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
หายไปไหนวะ
ไปรีบรีบเข้าไป
โอเคล็อกตัว
อืมเกือบไป
อึ๊บ ยา เฮ้ย เฮ้ย
ตีเข้ามาแล้วนะ
โอ้ยมัน โอ้ยมันสับไวมากเลยอะ
ใช่
โอ้ชิต เราต้อง
ชิบหายแล้ว ต้องออกว่ะ
อือยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วออกแล้ว
โอเคโอเค
ไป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 
จะแม่งยิงแม่งไม่ล้มด้วยนะ
พี่พี่ stamina พี่ยังเหลือเฟืออยู่
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมมีมีพับมีพับ
ชิบหายเอ้ยโอเคโอเคโอเค
นี่นะ
วิ่งต่อมานะบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
โอเคโอเคโอเค หมดแล้วนะหมดแล้วว่ะ
ชิบหายแล้วเชี่ย บ้านแม่ง
เย้ยสวยแล้ว
โดนเหรอ
ไม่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 หมายถึงบ้านในบ้านรูไอ้เหี้ย
เชี่ย เอาไงดี พัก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 
stamina รีก่อน
บนล่างซ้ายขวา
ปิดประตูก่อนเหี้ย
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้พี่ดูฝั่งนู้นผมดูฝั่งนี้พี่ดูฝั่งหน้าประตูไป
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ยเชี่ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยระเบิด
ปัก
เอออย่างนั้น
เออ
สวยไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนเอาเพื่อนไปรับกรรมไปแล้ว น่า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 ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
ยังไงอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้ ทันไหมเนี่ยบูมมึงทันเปล่า ทันไหม
ไม่รู้อ่ะ เหี้ยแมงวับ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 
โอ้ โน้ยเชี่ยมันมาหากู เฮ้ยมันแค้นอะไรกูวะ
มันอยากมันอยากเอาตูดมึงมา
เอาตูดโอ้ยสัตว์เอ้ยมันตีทะลุโอ้ตีทะลุ บูม ลาก่อน ลาก่อน
นี่นะกูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้
กูทำอะไรไม่ได้แล้วเฮียกูเจ็บ
ฟัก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 
เฮ้ยสเปรย์ ฉีดฉีดเอออย่างนั้น
เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย
อย่างนั้นกูกูยังได้อยู่กูยังได้อยู่กูยังได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแล้วแล้วเจสันเจสันทำไมมันทำไมมันโอ้โห
วิ่งมาหาเพื่อน
มันตีแรงมากเลยอะ
โน
โอ้ โห พี่โดนทีเดียวแบบเอาแล้วอีนี่ เอา เอา
ฮะ
อีนี่ อีนี่ โอ้โหบัตรทะลวงไส้
ฟักฟักฟัก
โบเลย มันตีสองทีพี่ตายเลย
เหรอ
เออ
ตีโคตรแรงเลยเฮีย
โหดจริง เอาพี่ได้เป็นอีนี่ มาว่ะ
ได้ได้เป็นคนยิงปืนปะ
อ่าใช่ใช่ใช่ จาวิท มายังหล่อเลยเยอะ มาอะไรสัก
Jason belongs in hell,
โอ้ยเชี่ย
and I'm gonna see to it that he gets there.
อุ้ยแม่งหลบทัน
ทำไงดีวะ
นี่นะนี่แน่ล้มไปที่ไอ้สัตว์
มาแล้วทำอะไรได้วะเนี่ย กำลังไปกำลังไปเต็มที่แล้วเต็มที่เต็มที่แล้ว หายใจกัน มันว้าไปหา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ่า no
เฮ้ยเฮ้ยมันตีกูทีเดียวตายเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันโหดมากเลยอะ
กูเลือดเต็มแล้วกูเลือดเต็มอ่ะมันตีกูทีเดียวตายเลยกดคลิกซ้ายตีตายเลยเหี้ย
มันโกงอ่ะทำไมมันโกงงี้วะ
แต่ฟาก
ไม่รู้อะแต่ที่รู้แบบเพื่อนคนอื่น โดนทีเดียวกันหมดเลยนะ
เดี๋ยวกูดูเฮ้ย
มันเล่นตีมันเล่นตีอย่างเดียวเลยมันไม่จับเลย
ไอ้เหี้ยอีอีนี่แม่งจะเอาเรือหนี
เฮ้ย เฮ้ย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  wait me wait me wait me
อีนี่แม่งจะเอาเรือหนี
มันซ่อมเรือเหรอ
เออมันเติมน้ำมันเรืออยู่ไหนป่ะ
มันมีใบพัดเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้มันใส่ยังอ่ะกูดูไม่เห็น
น่าจะยัง ดูดูแล้วน่าจะยัง นั่นไง
ใช่ไหม
กูว่าแล้ว เอางี้ กู <laughs> จะไปล้อบ้านข้างหน้า นี่กูจะว่ายน้ำหนีไปตรงนู้น
ไม่หรือมึงหรือมึงยิงแม่งทิ้ง เนี่ยอีเนี่ยอีนี่อีดอกเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่เนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงไม่ต้องอยู่เลยสัส
ลากมันลงน้ำดิเตะมันลงน้ำเตะมันลงน้ำเตะมันลงน้ำ
ได้ได้ได้ เอาเว้ยเหลือ
พี่ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำผมอยาก
เหลือกูกับมันละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สัตว์
ว่ายน้ำว่ายน้ำผมอยากเห็นผมอยากเห็นผมอยากเห็น
ไม่ได้กูจะต้องเหลือรอด
ใครจะไปรู้มึงจะว่ายน้ำมันไม่รู้หรอก
วับเฮ้ย ไอ้ไอ้ทำไมกูว่ายน้ำกลับหลัง
ไอ้ว่ายว่ายวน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 มาจับยากว่ายวนว่ายวน
โอเค โอ้ยยาย
อุ้ยเย้ย ไปแล้วพี่ว่ายน้ำว่ายน้ำถอยหลัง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 
แล้วมันจับกูไม่ได้วะ
เออเออมันจับไม่ได้มันจับไม่ได้มันจับไม่ได้
เฮ้ยได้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  เฮ้ยจับกูไม่ได้สัส
ไปกลางเลนได้ป่ะไปกลางเลนได้ป่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูว่าแถวเนี้ยมันเป็นบั๊กเว้ยเดี๋ยวมันเดินอยู่เห็นว่ามันไม่ได้มัน action มันไม่ได้ไม่ได้ว่ายน้ำอ่ะ
เออว่ะ
เห็นปะ ไอ้เหี้ยมันจับกูไม่ได้สัส เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมันว่ายน้ำตรงนั้นมันว่ายน้ำ
Please no. โอ้ยเหี้ย
โอ้ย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 เอาเอา
ไอ้เหี้ยจมน้ำเลย
เฮ้ยเหี้ย มันโกงกูเห็นปะ
เออ
มันตีทีเดียวตายนะเว้ย อะไรวะ
ว่าว่านี่มึงยิงมันมากกว่า
That's my good boy. Mommy has a reward for you.
ไอ้แม่งยิงคว่ำเลย
Come home, sweetie.
ไอ้เหี้ย ไอ้ขี้โกงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงคว่ำเลยตบ
ติดลบหนึ่งพัน
<laughs>